สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดหน้างานครับฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่วัดนครธรรม อำเภอวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ มื้อนี้มีคอนเสิร์ตครับพี่น้อง ทีมงานอยู่ข้างหน้าครับ อยู่นี่ครับจอดอยู่นี่ จอดอยู่ดับเพลิงครับ เพิ่นให้จอดที่นี่นะครับ สำหรับทีมงานเขาสี่คัน จอดอยู่นี่เบิดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปหาทีมงานครับ นี่ครับหน้างาน ด้วยเดี๋ยว ฮัลโหล นี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่หน้างานอ่ะ ทั้งหน้าเลย ทั้งหน้าเลยกำลังขี่ยางมาหารถ แม่นครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องหน้างานเขา ตอนนี้เพิ่นกำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ ครับอยู่ด้านในนะครับ เป็นงานใหญ่ครับงานลอยกระทงครับพี่น้อง นี่นะครับหม้องจอดรถเขาอ่ะ บ่แน่ใจนะครับว่าสิได้นอนนี่บ่ อันที่จริงนี่ต้องไปจอดรถอยู่ด้านในครับ แต่มื้อนั้นมื้อนี้มีคอนเสิร์ต เพิ่นก็ให้มาจอดอยู่นี่ก่อนนะครับ ทีมงานอีกส่วนหนึ่งครับกำลังมา รถหลังรถ คอตูมครับกำลังนำก้นกันมา ส่วนรถเวทีก็กำลังมาขึ้นครับฮอดดึกอยู่นะครับเพิ่นออกบ้าน กะกะว่าฮอดนี่ก็คือพักผ่อนเลยนะครับ เตรียมที่ที่ ตั้งฮ้านมื้ออื่นนะครับผม นี่ สี่คันนะครับ จอดอยู่นี่ นี่ละทีมงานเราอะ ไปยังไงอ่ะเอาไปใส่เบิดอ่ะ
ประดับไปซื้อมันยัง
ไปใส่เบิด
รถมากอะซื้อ
ไปใส่เบิด
ไอ้แม่งยางเลาะเที่ยวบ่
นั่นเหรอเดี๋ยวโทรหาอยู่ไหน
เลาะเที่ยวแน่สนามเปตองแน่วันหยุด
น้ำไปตองยัง
นี่ดิ
นี่สนามเปตอง
เอามันบ่
เออกำลังดับเพลิงนี่ เอาป้าช่วยแหละ
ไป นี่ชาติครับเล่นเปตอง มาฮอด มาฮอดเล่นเปตองน้ำเบิ้ลเลยพุ่นล่ะ โอ้แน่นอนเลยครับ ว่าล่ะ โอ้แน่นอนแต่ว่า นี่ครับรถเขา สามคันสี่คันจอดอยู่นี่เบิดครับ แต่ที่เหลือเพิ่นน่าสิให้ไปจอดด้านใน นี่ครับเสือไม้มาฮอดแล้ว
มีปรับเลย มีปรับแต่ว่าบ่มี
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม
มีกันต่างหากมีเกียร์ฝามันกันต่างหากเลยล่ะ
เอสพีอี นะครับ
บอกไอ้
พี่โก้ครับเอาเอามาให้
ปกติมันก็แหกที่หรือว่าเกียร์
พี่โก้เอามาให้ทีมงานครับ ทีมงานสาวน้อยเพลินแพงกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับให้ทีมแสงสีเสียงใส นะครับ เพิ่นให้นอนนี่ติมั้ยเนี่ย มี เอามีไฟดีดีแล้วมีไฟใส่
ทางซุ้มเขาจอดอยู่
จอดอยู่ข้างนอกพุ่นเลย
กลางโรงเรียน
ฮอดแล้ว
มีเกียร์หมด
เห็นผู้ใด อยู่นั่นเด้
ร้านค้า
ไอ้ตุ้ยก็อยู่นั่นแหละ
นะ
ไอ้ตุ้ยกินข้าวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย ก็ห้างตัว
รีสอร์ท มื้อนี้ครับเราต้องเอ้ยมื้ออื่นนะครับเราต้องการแสดงอยู่วัดนครธรรมนะครับ วัดนครธรรมเป็นบุญ ลอยกระทงครับพี่น้อง อำเภอวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับครั้งแรกที่เราได้มาเล่นอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับพี่น้องทั้งสระแก้วนะครับผม พี่น้องทั้ง พี่น้องทั้งสระแก้วเนาะ พี่น้องทั้งวัฒวัฒนานครนะครับ เนี่ยไม่มีมืออื่นนะครับ มาทำการแสดงอยู่ วัดนครธรรม นะครับ ทีมงานกะส่วนหนึ่งกับมาพักเรียนไม่นี่ครับ ก็ถือว่ามากันเบิดครับ มาหมดทุกคันทีมเวทีทีมฉาก ทีมอย่างครับเดินทางมานี่นะครับ ส่วน รถบัสนะครับ ออกออกสามทุ่มหรือสี่ทุ่มนี่แหละเพิ่นว่า พูดละ มันมันทางในมันมีดนตรีนะครับ ผมบ่กล้าไปถ่าย เพื่อมัน เป็นหยังต่อคลิปมาเดี๋ยวพี่น้องจะไม่ได้เบิ่งคลิปเนาะ มีแต่ติดลิขสิทธิ์ติดหยังนะครับเพิ่นเพิ่นหากัน มีคอนเสิร์ตครับมื้ออื่นมื้อนี้มื้ออื่นค่อยสิเป็น ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานะครับ ไปทำการแสดงนะครับ ใน บ่รู้ว่าเล่นซอดแจ้งบ่นะครับ พี่น้องเป็นของทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ งานลอยกระทงนะครับ พี่น้อง งานลอยกระทงครับ งานใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เข้ามา บ่ไกลครับ เข้ามาก็จะเห็นไฟงานเลย แยกไฟแดงมาเลี้ยวขวาครับ จากจากทางที่ผมมานะพี่นะครับพี่น้องจากทางสระแก้ว แยกมา ฮอดสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาเข้ามา ประมาณกิโลหนึ่งครับ กิโลหนึ่งก็ฮอดงาน เข้ามาจากทางนี้แหละครับ จะเป็นทีมงานเสียงสีเสียงนะครับฮอดก่อนหมู่ นะครับก็เลยได้มาจอดนี่ พอดีเลยครับ มีไฟมีหยังใส่พร้อมนะครับ สิได้นอนอยู่นี่นะครับพี่น้องทีมงานเขา นอนอยู่นี่ครับดับเพลิง นะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ เหลือประมาณร้อยกว่านะครับ ฮอดสามหมื่นแล้วนะครับ ฝากพี่น้องดันดันให้ฮอด สามหมื่นเร็วๆนี้นะครับ พี่น้องเพื่อลุงปิยะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ